ได้เวลากินตำอีกแล้วค่ะ มา ตำหมูยอ ตำข้าวโพดหมูยอจ้า บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง มาเบิ่ง มาเบิ่งมันสิแซ่บบ่ นี่ค่ะ เราตำหมูยอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิมดูรสชาติแซ่บบ่แซ่บจั่งใดก็แล้วแต่นะคะ นี่คือข้าวโพดที่เราฝานเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลยค่ะ เนี่ย เทลงไปแบบจุกๆเลยค่ะนะ เรียบร้อยแล้ว โอ้ยเนาะ มีมือเดียวถือกล้องนะคะ เบิ่งเนี่ย ข้าวโพด อุ้ย เป็นตาหวานคือหยังนี่เด้อพี่น้อง มื้อเช้าซื้อมา เลยต้มนะคะ นี่เดี๋ยวแล้ว เฮาก็เลยต้มแล้วเฮาก็ฝานเบิ่งเนี่ย อุ้ย สีสันแหม เบิ่งเนี่ย โอ้ยเนาะ เบิ่งเนี่ย แล้วเฮาก็โคเล่ โคเล่ค่ะ โคเล่นำกันนะ อย่าเอาสากไปตำเด้อค่ะเด้อ มนเอเล่นะคะ บ่เป็นตากินนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ นี่ เฮ็ดให้มันเป็นตากิน เฮาก็กิน มันก็แซ่บตั๊วค่ะ เบิ่งนะ หอมหอมหมูแดง มีหยังก็ใส่ลงไปค่ะ มักอันใดก็ใส่ลงไปเลยค่ะ พุ้นน่ะ สีสัน แต่ขนาดนั่งคนอยู่นี่ก็น้ำลายเหี่ยแล้ว น้ำลายแตกแล้วค่ะ เบิ่งนะ จะแซ่บบ่ โอ้ย อยากให้เพื่อนๆมานั่งกินนำเด้ คือสิแซ่บนะ ตีวงคักๆ อ้อมวงคักๆ เป็นไงค่ะ มา เฮาก็โคเล่ โคเล่ให้มันเข้าเครื่องนะคะ โคเล่ให้มันเข้า พยายามอย่าให้ข้าวโพดมันมุ่นนะคะ ให้มันเรียงแถว ให้มันเป็นจั่งซี้ เห็นบ่ โอ้ย ปลุกวิญญาณแม่ค้าขึ้นมาตำโดยเฉพาะ <laughs> บอกไปซื่อๆแล้วค่ะ นะคะ ตรงนี้ ออกม่วหัวม่วนไป ตรงนี้ค่ะ มื้อนี้คึดอยากนะคะ นี่ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ